สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ่าวก้องเขยใต้สิพามาเบิ่งสวนบักม่วงหิมะ สวนบักม่วงเบาเด้อครับ นี่ปลูกไว้ประมาณ 45 ต้นครับ นี่ครับ เฮาก็ปลูกประมาณเดือนพฤศจิครับ ปีกายนี่ ฮอดนี่ 2-3 เดือนนะครับ ใหญ่ไวคือหยังนี่ครับ ลองเบิ่งครับ นี่หางต้น นี่ครับ ต้นนี้สมบูรณ์นะครับ นี่ ปลูกง่ายครับ ปลูกบักม่วงเบา แค่ขุดหลุมฝังแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็ไอ้นี่แหน่ เฮาก็อันนั้นได้แล้วครับ นี่ต้นนี้ใหญ่คักครับ ลองเบิ่ง ข้างๆ นี่เป็นมัน 5 นาทีนะครับ นี่ ข้างสวนยาง ปลูกพืชผักสวนครัวแจมไปนำเฮา มัน 5 นาทีปลูกไว้ถ้าขายครับ ขายเทิงพันธุ์ หัวมันก็เฮ็ดขนมได้ครับ ชุดละ 100 นะครับ ชุดละ 100 มี 10 ลำ ได้ 100 ครับนี่ ไปปลูกไว้เฮ็ดขนมขายได้ครับ นี่ ทางภาคใต้เขาเจ้ามักเฮ็ดขนม นึ่งเฮ็ดขนมสิเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ มัน 5 นาที นี่ครับ พี่น้องก็ปลูกกล้วยแซมนะครับ ยามแล้ง ฤดูแล้งนี่มันสิมี กล้วยนี่สินำอิหยังก็เฮ็ดให้พื้นดินชุ่มชื้น ต้นไม้บ่แห้งบ่เหี่ยวครับนี่ นี่ฤดูแล้งแล้วครับนี่ ยังสดชื่นอยู่นี่ เพราะว่าปลูกกล้วยแซมไว้นะครับนี่ นี่เป็นประโยชน์หลายนะครับนี่ นี่ผมก็ปลูกกล้วยใส่นำสวนบักม่วง บ่ตายจักต้นนะครับ นี่ปลูกไว้รอดเบิด ปลูกไว้ประมาณ 50 ต้นครับนี่ นี่ปลูกกล้วยแซมนะครับ กล้วยนี่เฮาก็ขายได้เด้อครับนี่ กล้วยนี่กล้วยหอมเขียว กล้วยหอมเขียว เวลาสุกสิเป็นสีเขียวครับ นี่ต้นบักม่วงแม่นเบิดครับนี่ รอดเบิดซุต้น บ่มีต้นตายเด้อครับนี่ ขนุนพันธุ์สีเหลืองครับนี่ ขนุน พ่อแม่พี่น้องฮะ ชาวยูทูบอยากได้เนี่ยครับ ต้นงามบ่นี่ บ่ได้หดน้ำนะครับนี่ นี่ก็เป็นสวนมัน ปลูกนำข้างๆ สวนปาล์มนี่ครับ นี่สวนปาล์มเป็นจั่งซี้ ปลูกนำข้างๆ เอา นี่ครับ ต้นนี้ก็รอด อันนี้เป็นต้นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับนี่ ปลูกไว้คือกันนี่ กล้วยผมก็ปลูกแซมไว้เบิด ลองเบิ่งนะครับนี่ ไผอยากได้พันธุ์มัน 5 นาทีก็ลองติดต่อสอบถามได้ครับ 087 8000 939 นะครับ เบอร์โทร ก้องศักดิ์ น้อยนิล ครับ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ครับ ให้เบิ่งต้นกล้วยนี่ครับ ต้นกล้วยก็งาม ขายได้นะครับนี่ นี่ครับ ข้างๆ นี่ก็เป็นสวนยางครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ